เอาเป็นว่าตอนนั้นผมได้มั่นใจมากๆ เพราะว่าอาวุธเทพนั้นได้อยู่ในมือของผมแล้ว มันคือชิป เอ็ม ทู ไม่กลัวไฟล์ไหนบนโลกใบนี้ แม้กระทั่ง แปด เค พอได้เริ่มตัดไปสักพัก เอ้ย ตัดยากจังวะ ไม่ถนัดเลย สวัสดีครับ จะว่าไปในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ที่ iPad Pro m2 นั้นเริ่มเปิดตัว มันทำให้ผมนึกถึง หนึ่ง ปีที่แล้วครับ นั่นก็คือในช่วงที่ประเทศไทยยังไม่ร้อนขนาดนี้ แต่ปีนี้นี่คือแบบโอ้โห สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศาแบบร้อนตับแตกอะโดนแดดแป๊บเดียวนี่คือแบบคือไหม้อะเออเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมต้องขอบอกก่อนว่าตัวผมนั้นไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ยังเป็นมือใหม่ทางด้านวิดีโอแล้วก็กราฟิกอยู่ แต่ช่วงนั้นคือแบบผมอยากได้อุปกรณ์ที่มันครบจบครัน ทั้งตัดต่อวิดีโอได้ ทำกราฟิกวาดรูปสวย เล่นเกมมันดูหนังสนุก แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก และสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของผมตอนนั้นเลยก็คือ iPad เท่านั้นอยากได้มากๆ เพราะมันตอบโจทย์ทุกการเดินทาง จอสวยถ่าย smooth ซี พี ยู แรงแต่เสียดายแพงไปหน่อย แฮ่ไม่พอแถมยังสกักเป๊กอีก แต่สุดท้ายครับ ผมได้เลือก iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ชิป เอ็ม ทู ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ บวก cellular กับ Apple Pencil gadget เสริมซูกูเคสกันกระแทกอย่างดี ฟิล์มกระจก Element ประกัน หนึ่ง ปี ถ้าหากทำแตก ฟรี เปลี่ยนใหม่ สายชาร์จ แซด เอ็ม ไอ หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จไว สุดๆ ยู เอส บี C Hub เอาไว้ต่ออุปกรณ์เสริมทั้ง เอส เอส ดี คีย์บอร์ด เมาส์ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อขึ้นจอ อ้อมมาต่อใหม่ได้หมดเลย ผลสรุปค่าเสียหายทั้งหมดเลยก็คือ อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า Apple Pro Cellular บวก Apple Pencil บวกเคส โอเค หกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาท สำหรับผมสิ่งของราคา หกหมื่น ถือว่าเป็นสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็แพงที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยจะมีมา และคำที่ฟุ่มเฟือยสำหรับผม นั่นคือต่อให้สิ่งของนั้นจะแพงขนาดไหน แต่ถ้าหากมันถูกซื้อแล้วก็เอามาใช้งาน แล้วสิ่งของนั้นมันได้สร้างคุณค่าต่อตัวเรา นั่นถือว่าไม่ฟุ่มเฟือย แต่กับ iPad นั้นสำหรับผมมันไม่ใช่เลย มันไม่ได้สร้างคุณค่าเท่าที่มันควรจะเป็นกับราคาที่จ่ายไป เมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับ ตอนที่ผมได้รับ iPad มาใหม่ๆ ผมก็ได้ถ่ายคลิปพร้อมกับเปิดกล่อง unbox ไปในตัวด้วย แล้วเมื่อทุกอย่างนั้นลงตัวเสร็จสรรพ ผมก็ได้รีบเอาวิดีโอเข้าไปในเครื่อง iPad แล้วเอาไมค์กับหูฟังมาเชื่อมกัน แล้วเริ่มตัดต่อพากย์เสียงให้กับวิดีโอ เพราะอยากรีบตัดคลิป รีบลง YouTube และรีบอวด <laughs> ผมรู้ว่าใครที่ได้ iPad มาใหม่ๆอ่ะ เป็นไงทุกคน แหม story เฟซ ไอ จี นี่ไม่อยากจะพูด เอ่อ ผมพูดถึงตัวเองนะครับ ไม่ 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 ไม่ได้กล่าวหาใครเลย และผมได้เอาวิดีโอนั้นลากลงมาช่องไทม์ไลน์ แล้วเริ่มตัดคลิป แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นช่วงต้นวิดีโอครับ ถามว่าตัดได้ไหม มันก็ตัดได้แหละ แต่ว่าจากใจคนที่ใช้ พี ซี มานานน่ะ มันตัดค่อนข้างที่จะช้ากว่าเยอะมากๆ เพราะการที่เราจะจิ้มจากตรงจุดนั้นมาตรงจุดนี้ มันจะต้องใช้พลังงานระหว่างช่วงแขนแล้วก็ข้อมือมากกว่าเมาส์ แต่ถ้าเกิดเป็นเมาส์อ่ะ เราสามารถที่จะสะบัดข้อมือคลิกลากคลิกลากแป๊บเดียว แล้วยิ่งแต่ตอนซูมขยายนะ บอกเลยว่าโอ้โห ต้องคอยลูดปาดใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเมาส์อ่ะ scroll scroll แป๊บเดียวอ่ะถึง แล้วอีกอย่างที่ผมยกให้ พี ซี นั้นเด่นเรื่องความเร็วในการตัดต่อ ไม่ใช่เพียงเพราะว่ามันใช้เมาส์ได้คล่อง แต่เป็นเพราะว่า มันมีปุ่มคีย์ลัดบนคีย์บอร์ด เพราะว่าหนึ่งวิดีโอที่ผมใช้เนี่ย ทั้งการเลือกการตัดการลบ การลาก การแก้
เฮ้ยมันตัดได้เชื่อพี่เองก็ตัดใจเย็นๆไปสิจะรีบร้อนไปไหนล่ะ
พี่วิดีโอหนึ่งสิบกว่านาที กี่ช็อตกี่เสียงเนี่ยปาเข้าไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยงั้นเองก็เอาเมาส์กับคีย์บอร์ดต่อเข้าไปดิแปลงเป็น พี ซี ไปเลย
ผมก็คิดแบบพี่แหละ ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไป ตั้งค่าปุ่มคีย์ลัด ใช้ไปสักพัก โอ้โห แอปเด้ง แอปดาวินชีมันเพิ่งลง iPad พี่ มันน่าจะยังไม่รองรับพี่ แล้วเด้งหลายรอบด้วย ผมไม่รู้จะทำไง ก็เลยแบบ <laughs> ไม่ใช้แม่งแล้วพี่ ตัดต่อในคอมดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยสองซื้อมาตั้งแพงแอปตัดต่ออื่นก็มีไม่ใช่นี่ Final Cut Pro LumaFusion ไง
พี่เสียตังค์ให้เลยพี่ ทั้งแบบเต็มทั้งรายเดือน แล้วถ้าเกิดผมซื้อมาแล้วมันใช้คีย์ลัดไม่ได้ ผมจะทำยังไงพี่ แล้วอีกอย่างนะพี่ iPad โคตรร้อนเลย พัดลมก็มีตัวเดียวด้วยพี่ ผมต้องแบ่งให้มันเนี่ย ตัดไปร้อนไป
เอองั้นเอาตามที่น้องสะดวกเลยแล้วกัน
แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมใช้คอมเก่าๆ เริ่มตัดคลิป แล้วก็ลง YouTube ไปก่อน ส่วน iPad ก็ Netflix ครับ จอโคตรดี ลำโพงโคตรดัง ไถโคตรลื่น เรียกได้ว่าเอามาเสพโซเชียลล้วนๆเลย แต่ถามว่าเอามาทำงานไหม มันก็มีนะตอนที่เอาวิดีโอมาตัดมาทำคลิปสั้น ใส่แค่รูปภาพ ใส่แค่เพลงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันมีความซีเรียสขึ้นมาอย่างคลิปเนี้ย ผมว่าผมชอบ พี ซี มากกว่าแล้วก็เวลาที่ผมถ่ายรูปเสร็จผมก็จะเอาเข้ามาใน iPad เพราะว่ามันสามารถที่จะแต่งได้ง่าย เวลาจะส่งให้ใครหรือว่าส่งให้เพื่อน หรือว่าแชร์ลงโซเชียลของตัวเองเนี่ย มันก็สะดวกรวดเร็ว
เฮ้ยแต่ว่าโทรศัพท์ธรรมดามันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอวะ
อย่างน้อยจอมันก็ใหญ่นะพี่ ส่วนแอป Procreate แน่นอนครับ มันตำนานอยู่แล้ว ถ้าเกิดคู่กับปากกา Apple Pencil แล้วบวกกับนักวาดที่มี skill บอกเลยว่าสวยมากๆ หารายได้ได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้มันเป็น ส่วนสำหรับผมนี่คือแบบคือง่อย <laughs> ง่อยนะครับผมไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นผมก็เพิ่งรู้ตัวเองนะว่าชิปหายแล้วใจร้อนไปหน่อย แล้วตอนนั้นมหาลัยก็เปิดเทอม ผมก็ถือ iPad ไปใช้แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยมันก็ดีนะ จดโน้ตได้ดี วาดรูปได้ดี แต่แบบใช้ไม่คุ้ม <laughs> อยากขายทิ้งมาเออเอาไงดีวะ คอมที่ใช้มาตั้งหกปีก็พังซะด้วย ไปเซ็นทรัลแล้วกัน ไปถามร้านตู้กระจก วันนั้นผมก็ขับรถไปเลยเว้ย แล้วก็เดินไปถามร้านตู้กระจกตู้หนึ่ง พี่ครับอยากขาย iPad Pro ครับพี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อสเปคอะไรน้อง
อ๋อ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วตัวใหม่ล่าสุดเลยครับพี่ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ พี่เขาก็เช็คทุกอย่างเลย ดูสภาพ ดูสเปค ว่ามันตรงทุกอย่างไหม เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วตอนนั้นผมมั่นใจมากเพราะว่าดูแลโคตรดี ให้เลยสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปคือค่าฝุ่นเกาะ แล้วราคาที่ผมตั้งไว้ในใจเลยก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ขาดทุน ห้าพัน ไม่เป็นไร ยังพอรับได้ แล้วถ้าเกิดมันขายได้นะ ผมจะรีบเอาตังค์เนี้ยไปซื้อคอมทันที
มาน้องพี่ได้ราคาละพี่ให้น้องได้สามหมื่นนะ
อ๋อครับแล้วถ้าเกิดผมอยากจะขายตัวของ Apple Pencil กับ Sugu Case เนี่ยรวมแล้วเท่าไหร่ครับพี่ถ้าเอาทั้งหมด
อ๋อไม่น้องอันเนี้ยคือราคารวมทั้งหมดแล้วน้องอะต้องเอาให้พี่ทั้งหมดเลยแล้วต้องมีกล่องเลยนะน้องได้เอากล่องมาด้วยปะเนี่ย
จาก หกหมื่น เหลือ สาม หมื่นหายไปไหนวะอ๋อเดี๋ยวผมกลับไปเอากล่องที่บ้านก่อนนะครับพี่ และแน่นอนครับ ขายไปก็ช้ำใจเปล่าๆ และบวกกับช่วงนั้นที่ผมไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ไม่มีคลิปที่จะตัดด้วย ก็เลยเอา iPad มาทำงานส่งอาจารย์เป็นหลัก ส่วนที่เหลือผมก็เอามาดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ถึงกระนั้นแล้วไม่ว่าเกม App Store มันจะดีขนาดไหน ผมว่ามันยังคงสู้ พี ซี ไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ส่วนในเรื่องของชิป เอ็ม ทู ผมว่ามันแรงเกินเหตุจำเป็นนะผมใช้ไม่เคยถึงประสิทธิภาพมันสักครั้งแน่นอนอะ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งผมได้พบเจอกับ สอง เหตุการณ์ ซึ่งมันจะเป็น สอง เหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกเกลียด Apple แบบเข้าเส้นเลย แล้วก็รู้สึกโทษตัวเองว่าทำไมถึงไม่ศึกษาข้อมูลให้มันดีๆก่อนที่จะเริ่มใช้งานเจ้าสิ่งนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่เราจะเริ่มโทษตัวเอง เราก็ต้องโทษคนอื่นก่อนครับ มันคือกฎของการใช้ชีวิตแบบมีความสุข เราจะเครียดไปทำไมในเมื่อเราเป็นประชาชนคนธรรมดาที่มีความทุกข์ ส่วนบริษัทนั้นกลับทำกำไรมหาศาลช่างเขาเถอะครับเวลาที่ Apple นั้นเปิดตัว new สินค้า อะไรก็ตามที่เป็นนวัตกรรมหรือว่าสิ่งใหม่ๆ Apple จะนำเสนอสิ่งนั้นเป็นพิเศษ และทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามันจำเป็น และอยากได้มากๆ แต่กลับกันสิ่งที่มันจำเป็นแล้วก็ควรที่จะบอก มันกลับไม่บอกและไม่พูดถึง และจะต้องเก็บข้อมูลตรงนั้นให้ลึกที่สุดเหมือนไม่อยากจะให้ใครหาเจอ ซึ่งมันก็เป็นปกติของการตลาดแหละที่เราไม่ควรจะเผยข้อเสียของตัวเองออกมา แต่อย่างน้อยก็ช่วยเขียนบอกหน่อยได้ไหมว่าถ้าหากคุณไม่มี iPhone คุณไม่สามารถโทรออก iPad เครื่องนี้ได้ แล้วคุณมี iPhone แล้วหรือยัง สามารถช็อปได้ อะไรก็เขียนมาเถอะ แต่มันกลับเขียนมาแบบเนี้ย แล้วคนที่ไม่ได้ดูรีวิวหรือว่าถามคนที่ใช้งานจริงอะ่ะ ไม่ได้มีใครรู้หรอกว่ามันโทรออกไม่ได้ แล้วรู้ไหมว่าผมมารู้ตอนไหน ตอนที่โทรศัพท์เครื่องหลักของผมอะ่ะมันทัชสกรีนไม่ได้ แล้วจำได้ว่า iPad มันใส่ซิมได้นี่หว่า เฮ้ย งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหลักดิ แล้วก็เริ่มขอรหัส โอ ที พี เพราะว่าอยากจะเข้า TrueMoney ก่อนเลย ต๊อกแรกก็นั่งรอไปทำไมมันไม่เด้งสักทีวะ อ๋อ สงสัยยังไม่ได้รีเครื่อง ก็รีปุ๊บ ต๊อกสองไม่เด้งวะ ต๊อกสามไม่ใช่แล้ว <laughs> ลองถอดซิมไปใส่ในโทรศัพท์ เอ้ย มันก็เด้งนี่หว่า ผมก็ search เข้าไปใน YouTube แล้วก็ได้ไปดูช่องอติรีวิว แล้วก็ชะแวบไปอ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ชัดเลยอ่ะ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาต่อยท้องแบบเน้นๆอ่ะแบบ <laughs> จุกแถมยังกระซิบข้างหูอีกว่า น้องหัดดูรีวิวก่อนซื้อด้วยนะครับที่หลังอ่ะ ยังสาแก่ใจไม่พอ ผมจำได้ว่ายายผมอ่ะมีแท็บเล็ตของ Samsung Tab เอ เก้า Plus ตัวปกติอ่ะ แปดพัน ตัวใส่ซิม หนึ่งหมื่น อ่ะ แต่ของผมตัวปกติ สามหมื่นสองพัน แต่ถ้าอยากใส่ซิม สามหมื่นแปดพัน หกพัน ที่จ่ายขึ้นมา ผมรู้ว่าเทคโนโลยีมันคงจะต่างกัน แต่แบบ <laughs> ของยายผมที่บวกขึ้นมา สองพัน นะมันสามารถใส่ซิมแล้วก็โทรออกเหมือนโทรศัพท์ได้แน่นอนนะแต่ของผมแบบโอ้โหร้องไห้ คือตัว iPad ที่มี cellular ที่มันสามารถใส่ซิมได้อะมันไม่สามารถรับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรได้นะ มันทำได้แค่อย่างเดียวเลยก็คือเปิดเน็ตในซิมเท่านั้น กักก็กักเกินลูกพี่ และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย และผมเชื่อว่าต้องมีคนสังเกตเห็นแน่นอนว่าจอของผมนั้นมันเป็นเส้นแล้วฟิล์มติดไม่สนิท แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนี้ก็ อ่าวันนั้น หลังเลิกเรียนผมก็เล่นบาสตามปกติ แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน แล้วอยู่ฝนก็เริ่มตกลงมา ผมก็แบบเฮ้ยเรามี iPad ในกระเป๋านี่หว่าไม่เป็นไรหรอก iPad มันก็คงจะกันน้ำเหมือน iPhone ละมั้ง อีกอย่างมันก็ถูกใส่ในกระเป๋าบาสด้วย แล้วกระเป๋าบาสเนี่ยมันกันน้ำสบายหายห่วง แล้วอีกอย่างถ้าเกิดเราจอดอ่ะเราก็ไม่มีเสื้อกันฝน ไม่มีถุงพลาสติก แล้วใต้เบาะก็เต็มไปด้วยพวกชุดพวกรองเท้าด้วย แล้วถ้าเกิดจะให้รอฝนหยุดเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยุดกี่ทุ่มนะครับ เพราะว่าเอ่อหิวข้าว ก็เลยแบบไม่เป็นไรฝ่าฝนกลับบ้านไปเลยแล้วกัน พอถึงบ้านปุ๊บรู้เลยว่าแบบเอ้ยกระเป๋ามันกันน้ำนะ แต่ว่ามันกันแค่ข้างๆ แต่ว่าข้างล่างมันไม่กัน พอยก iPad ขึ้นมาดูปรากฏว่ามันเปียกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะโอ้เปียกแค่นี้เองเหรอ โอ้โห จุ่มทั้งอันยังได้ เพราะของมันกันน้ำไง แล้วผมก็ลองเปิดเคสดู แล้วหน้าจอมันก็ติดเว้ย แล้วก็แบบเอ้ย มันกันน้ำจริงๆด้วยนี่หว่า สักพักจอดับ ดับแบบดับดับไปพลึบแบบไม่ใช่แบบดับเวลาหมด ดับแบบพลึบแบบแบบฮะลองเปิดจอปุ๊บเฮ้ยจอเปิดไม่ติด คิดได้อย่างเดียวมันไม่กันน้ำหรอวะ <laughs> แล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมถาม Google ว่า iPad มันกันน้ำไหม แล้วได้คำตอบที่แบบเฮ้ยห้าหมื่น <laughs> ตอนนั้นคิดได้อย่างเดียวเลยก็คือนำคนไข้ไปส่งมือหมอให้ไวที่สุด ก็เลยรีบขับรถแม่ไปที่ศูนย์ Apple แล้วก็ได้คำตอบมาว่า พี่ดูจากอาการแล้ว iPad จอน้องน่าจะเสียนะคะ หากน้องมี Apple Care น้องจ่ายแค่พันเดียว ทางศูนย์รับผิดชอบให้เอง แต่ถ้าเกิดน้องไม่มี น้องต้องเอาเครื่องให้พี่ แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มนะคะ เท่าไหร่ครับพี่ อ๋อ ถ้าเกิดน้องเอาเครื่องให้พี่แล้วก็จ่ายเงินเพิ่ม น้องก็จะได้รับรุ่นเดิมสเปคเดิมแต่ว่าเป็นเครื่องใหม่นะคะวิงั้นดีเลยครับ แล้วเท่าไหร่ครับ อ่า ราคาของน้องเนี่ยอยู่ที่ต้องจ่ายเพิ่มก็คือ สองหมื่นสามพัน ค่ะ เดี๋ยวผมขอไปคิดดูก่อนนะครับ โอ้โห อย่าว่าแต่สองหมื่นเลย สองพันยังมีไม่ถึงอะแต่ว่าสองร้อยได้อยู่ ผมก็เป็นนักศึกษาปกติ ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมเหมือนกันนะ ก็เลยแบบไปคุยกับแม่ แม่ก็บอกว่าลองหาร้านข้างนอกซ่อมดูก่อน แล้วราคาเท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกที ผมก็เลยส่งไปซ่อมร้านแห่งหนึ่ง เขาก็ใส่เป็นตัว iPad จอรุ่นเก่ามาให้ ก็คือตัวของ Gen สอง ทีเนี้ยการใช้งานสีภาพทุกอย่างปกติ ยกเว้นการใช้ Apple Pencil มันจะไม่เหมือนเดิม ผมก็ลองวาดดูแล้วเหมือนบางจุดตรงจอ Apple Pencil มันสัมผัสไม่ถึงอะเส้นมันก็เลยขาด ส่วนเส้นสีชมพูตรงนี้มันก็ตามอารมณ์มันอะอยู่ก็จะมาอยู่ก็จะหายมันก็แบบเดาไม่ได้อะผมก็เลยแบบเออไม่ต้องส่งไปเคลมหรอกพอละเอาเท่าที่ใช้ได้ก็พอ แล้วก็ค่าซ่อมจอทั้งหมดเลยก็คือ แปดพันห้าร้อย บาทครับ ก็หลังจากที่จ่ายเงินค่าซ่อมจอไป มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะ แบรนด์นี้ยังคงหน้าเลือดเหมือนเดิมเลยนะครับ ซื้อก็แพง ซ่อมก็แพง โอ้โห แพงทุกอย่างจริงๆ <laughs> แต่สุดท้ายผมก็กลับมาถามตัวเองนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหตุผลตอนนั้นจริงๆอ่ะที่เราเลือก iPad อ่ะมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเหมือนผมแค่รู้สึกว่าผมโดนหากินโดยที่แบบมีคนเอาโฆษณามายัดแล้วก็มาเสิร์ฟให้แล้วก็แบบเฮ้ยเราอยากได้ว่ะไปเรียนมหาลัยมันก็ต้องมี iPad สิวะหาเหตุผลจะเอา iPad มาตัดวิดีโอเอามาทำงานกราฟิกโอ้โหจดโน้ตได้ด้วยเอาเหตุผลทุกอย่างมารวมกันแต่จริงๆมันไม่ใช่เหตุผลหรอกมันคืออารมณ์ล้วนๆเลยเหมือนแค่อยากมีเหมือนเขาอะแต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าสุดท้ายแล้วจริงๆอะเราต้องการอะไรกันแน่ซึ่งเหมือนความฝันตอนแรกผมแค่อยากถือ iPad ไปมหาลัยเหมือนแค่แบบอยากถือไปตัดต่ออวดใครสักคนเฉยๆอะมันดูเท่นะแต่แบบทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันไร้สาระ จริงๆที่ผมต้องการจริงๆเลยก็คือคอมหนึ่งตัวที่ตั้งอยู่ในห้องของผมแล้วผมมีเวลาให้กับมันแล้วก็เต็มที่กับหน้าจอตรงนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความร้อนของ ซี พี ยู ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความจำเพราะว่าถ้าเกิดมันเต็มผมก็แค่ซื้อ ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ก็ว่าไปราคาก็สบายกระเป๋าแถมไม่ต้องเสียค่าช่างด้วยนะครับสุดท้ายครับคำถามก็คือว่าผมรู้สึกไงกับชิป เอ็ม ทู คำตอบก็คือดู YouTube อ่ะไม่จำเป็นหรอกจริงๆ เอ สิบสาม ก็เหลือแล้วเพราะว่าทุกวันเนี่ยผมซื้อ iPad มาเหมือนดู YouTube ล้วนๆเลยอะไม่ได้เอามาทำอะไรเลยจริงๆนะครับแรงเกินเหตุอะแต่ว่าหน้าจอเพลินตามากครับ